ถ้าตอนนี้คุณกำลังตัดสินใจเลือกซื้อระหว่างสินค้าในประเทศกับต่างประเทศ เลือกอันไหนดีเทียบแล้วสินค้าในประเทศแพงกว่านิดนึงว่ะ เช่นนั้นให้คุณเลือกซื้อในประเทศนะ เพราะในประเทศเวลาเกิดปัญหาการบริการหลังการขายมันจะรวดเร็วกว่า และการติดต่อสื่อสารมันก็จะง่ายสั้นกระชับกว่า แต่คุณก็ต้อง compare ให้มันชัดๆ ไม่ใช่เอาแค่ราคากับค่าขนส่งมาเท่านั้น ในประเทศอ่ะมันได้ราคาค่าขนส่งแต่ต่างประเทศ คุณไม่ใช่ดูแค่ราคากับค่าขนส่ง คุณต้องดูด้วยว่ามีภาษีอะไร มีค่าใช้จ่ายอื่นที่เกี่ยวข้องไหมค่า local charge ของสายเรือ ค่าภาษีเมื่อกี้บอกแล้ว แล้วก็ค่า <laughs> เขาเรียกไง ของมาบางทีมันติดอยู่ตรงกรมศุลคุณเคลียร์ออกไม่ได้ บางทีมันติดด้วยหน่วยงานนู้นหน่วยงานนี้ ดังนั้นคุณต้องเช็คก่อน เอาพิกัดศุลกากรมาเช็คก่อน สินค้าบางอย่างไม่ได้ผ่านแค่กรมศุลอย่างเดียว สินค้าบางอย่างต้องไปผ่านกรมสรรพสามิตต้องไปผ่านกรมโรงงาน ต้องไปสวทช คือคุณต้องเอาพิกัดมันมาเช็คอะพิกัดศุลกากรอะพิกัดคืออะไรครู มันก็คือรหัสสินค้า ในทุกตัวสินค้ามันจะมีรหัสของมัน เขาจะเรียกว่าพิกัดศุลกากร ถ้าเราคุยกับต่างประเทศก็คือ SH code เขารู้เรื่อง จริงๆมันเต็มๆมันก็คือ Harmonized System Code แต่ SH code ตัว S ฮ่องกงแล้วก็ S สิงคโปร์แล้วก็ วรรค CODE code เนี่ยค่ะ เขารู้เรื่อง เขาจะบอกมาเลย อ๋อ สินค้าเขาเป็นพิกัดนี้ คุณก็จงเอามาเช็คกับกรมศุลก่อนเนาะ ดูค่าใช้จ่ายมันก่อน โอเค ถ้ามันมีแค่ค่าภาษีก็จบเลย ดังนั้นเวลาคุณเทียบราคาต้อง based on ทุกค่าใช้จ่ายเหมือนที่เราซื้อในประเทศ สมมุติส่งหน้าโรงงานของซัพพลายเออร์ถึงหน้าโรงงานเราค่าใช้จ่ายเท่าไรคุณก็คิดมา แล้วจากในไทยใช่ปะหน้าโรงงานซัพพลายเออร์มีค่าใช้จ่ายอะไรจนถึงโรงงานเรา มันรวมกันแล้วค่าใช้จ่ายเป็นยังไง คุณต้องเทียบให้เห็นแบบนี้ก่อน แล้วคุณถึงจะเลือกได้ถูก แล้วการเลือกถ้าในไทยมันแพงกว่านิดนึง ครูแนะนำให้คุณซื้อในไทยอย่างที่ครูบอกไปเมื่อกี้เนาะ แล้วไอ้การเอาพิกัดศุลกากรมาเช็คกับมันไม่ได้ยากนะ ถ้าคุณมีชิปปิ้งคุณให้ชิปปิ้งเช็ค แต่คุณจะเช็คเบื้องต้นก็ได้ เอ้ย ไม่มั่นใจชิปปิ้งว่ะ คุณสามารถเข้าไปเช็คในเว็บไซต์กรมศุลได้เลย มันเช็คพิกัดศุลกากรได้ว่าเสียภาษีเท่าไหร่ติดข้อกำหนดอะไรไหม มันมีบอกในนั้น แล้วในเรื่องนี้สอนการเช็คพิกัดด้วยตัวเองอ่ะครูสอนอยู่ในคอร์สจัดซื้อต่างประเทศและการนำเข้าเนาะคุณเข้าไปเอาความรู้ได้เลย ถ้าคุณเป็นระดับผู้จัดการผู้บริหารครูแนะนำคุณเข้าไปเรียน เพราะคุณจะไม่มีเวลาไปลองถูกลองผิดเองไงดังนั้นครูรวบรวมมาให้คุณแล้วครูย่นระยะเวลา คุณลองถูกครูคัดเอาแต่ที่มันใช้ได้จริงอยู่นั้นและไปเอาความรู้ คุณจะได้ไป train ไปบอกน้องๆได้ แล้วมันก็ย่นระยะเวลาคุณได้ แค่ไม่ถึง 2-3 วันที่คุณเรียนก็จบไม่ต้องไป ใช้ประสบการณ์ตัวเองเป็น 5 ปี 10 ปีในการเอาความรู้พวกนั้นมา คุณจงเรียนรู้เนาะเรียนรู้ แล้วมันจะทำให้คุณมั่นใจขึ้น แล้วมันจะทำให้คุณไปช่วยบริษัทได้ ครูขอให้คุณเติบโตดูแลสุขภาพด้วยเนาะจากใจ Kruthanya ค่ะ